นานนักเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน Mr. Rsydia นะครับวันนี้ก็มาเล่นเกม Roblox นะครับวันนี้ก็มาเล่นแหกคุกกันนะครับ สวัสดีครับคุณใหม่ครับ
สวัสดีค่ะอุณเกียมมีเกียคุณครู
ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็โดนไล่ยิงแล้วโอ้โหโอ้โห ยิงมันยิงกู มันยิงผมแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้คุณมาในคุกก่อน
คุณรีบคืนรีบคืนผมหลุดได้แล้วครับ
คุณมาในคุกเร็ว
ผมหลุดแล้วครับผมหลุดแล้ว แคมป์ก่อน
ผมช่วยแล้ว
เดี๋ยวผมไป save ก่อน รู้สึกว่ามีคนไล่ตามนะครับ
คุณว่าคุณอยู่ไหนครับ
ผมตอนนี้ผมออกมาข้างนอกได้แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวผมเอาไปรับไหมครับ
นอนนอนนอน นอน นอน ตอนนี้ก็มาถึงแคมป์แล้วก็ตอนนี้มีจุด save นะครับถ้าเราตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้ แล้วก็มีปืนเว้ยแล้วก็ เฮ้ยตรงนั้นใครนะใครนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไม่โดน
คุณอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างนอก แล้วตอนนี้ผมก็ฆ่าคนได้สักคน โอ้ดีใหม่อย่ามาทับกูนะเว้ย
เร็วๆผมรอคุณอยู่
ไปเอาบัตรก่อน ไปแล้วผมขอขับได้ไหม ผมขอขับอุ้ยอย่าชนดิ ออกไปขอขับโอ้โหเด้ง เด้งออกรถเลยเอ้ยไม่ใช่เด้งออกเครื่องบิน
เทไปเลย
ยกมือขับเครื่องบินนะครับโคตรเท่ครับ ไม่ไม่ไม่ ดูเราเร็วยกมือขับเครื่องบิน
จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ไปเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว
เราทำอะไรอยู่เนี่ย ผมนอน คุณครูครับผมติดอยู่เครื่องบินคุณมาดูผมเลย
ฮะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวช่วย อ่ะออกได้ยัง
เร็ว ออกได้แล้วออกได้แล้วมาคุณจอดเลยเดี๋ยวเราช่วยนักโทษกัน เราจะไปช่วยนักโทษกันนะครับผม
ไปช่วยเพื่อนครับไปช่วยเพื่อนตอนนั้นก็จะเป็น
พอครับพอครับครับ ใครครับมาแล้ว ใครมาเลยมาเลย
โอ้ เพื่อนตามมาเลยเพื่อน โอ้โหครับตอนนี้ผมช่วยคนได้เยอะเลย โอ้โหตอนนี้เพื่อนๆก็เข้าไปแล้วนะ
เฮลนุขึ้นมาแล้ว
ไปเอาเครื่องบินก่อน
เฮ้ยตอนนี้ผมช่วยนักโทษได้แล้ว
ผู้นันตุกี โอ้โหครับตอนนี้ขับเครื่องบินไปแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดเรากดชิปแล้วก็ เครื่องบินก็จะขับเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็แหลกนะครับเมื่อกี้ก็แหลกนะครับก็เลยพักคลิปโอ้โห ดูมุมมองนี้ครับ ขับโคตรยากครับไม่เห็นอะไรเลย ไม่เอาละเอามุมมองนี้ดีกว่า
กับมุมมองนี้ดีกว่า
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
กำลังบุกไปครับ กำลังเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับผม
โอ้โหตอนนี้ผมกำลังขับเครื่องบินวนไปวนมานะครับ เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอ คือตายไปซะเอามันหาย เฮ้ยตัวนี้อยู่ได้เหรอ ยิงได้ดิ อ้าวไม่ได้แดกไม่ได้แดก เดี๋ยวคนขับเครื่องบิน
ครับตอนนี้ครับผมกำลังจะไปเอาฮอกันนะ
เออ
ตรงนี้
โอ้ตอนนี้ผมก็นอนนะครับ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ
กำลังอยู่ข้างบนครับ
ช่วยนักโทษอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วตอนนี้คุณอ่ะ
กำลังติดฮอไปอ่ะ
สวัสดีครับผมอยู่ข้างบนหัวคุณ
พอแล้วครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อครับ
ช่วยคนเด ลงเลยลงเลยลงเลยครับบินลงตรงนี้เลย ต้องจอดไว้นี่ดีกว่า
ผมตอนนี้
โอ้ครับจอดที่พี่เลนนะครับ โอ้ฮอตกไหมเนี่ยดัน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 มันดันได้ไหมดันให้ตกเลย ไม่ตกครับ จะดันให้ตก ตกลงไป เอ้ยตกลงไป ตกไปดิเอ้ยเอ้ยมันไม่ตก ช่างมันครับ
อยู่
โอ้โหอะไรเนี่ย ผมค้างนะครับเอออยากโดนยิงเหรอ อ๋อยกมือยกมือยอมแพ้แล้วเหรอ โอ้โหติดติด
เดี๋ยว
โอ้โหครับ เปิดตลอดนะ โอ้โหเจอตัวนี้อีกแล้ว ที่ว่า โอ้โห เออ มีการนอนยิงด้วยครับ นี่ก็ช่วยเพื่อนมาได้แล้วนะครับ หลายคนด้วย ตอนนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ๋อขึ้นได้นะครับตอนนี้ก็แหลกนะครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นอันนี้คือว่าซูเปอร์แมน
แหลกนะครับขอพักคลิปแป๊บหนึ่งครับ
ตรงนี้เลย
ผมมาต่อเลยครับเมื่อกี้แหลกนะครับพักคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรดีอ่ะ โอ้ตอนนี้ครับผมอยากได้ระเบิด เฮ้ยคุณใหม่มาอยู่กับผมเร็ว
ไหนครับ
นี่ครับตอนนี้ผมกำลังขับเครื่องบินที่มันจะแตกเลยครับ สนุกดีครับ
ลงมาแล้วครับ
ไปลงครับอยากตายครับ
ลง
โอ้โหครับตายแล้วครับ เย้ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับและใครชอบมากๆกด subscribe นะครับ